สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนครับมาพบพ้อกับกดลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับคือเก่าคือเดิมครับเมื่อนี้มาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องตอนนี้ ยังลงขอบลงอย่างนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ปามน่าจะยังกินเนาะ สวัสดีครับป๋า โอ้ได้ไปคว้าไปป่ะครับนั่น พ่อแหลมได้ไหมพ่อแหลมได้ไปคว้าไหมป่ะนั่น ได้ไปคว้ามาไหมป่ะนั่น เอ๊ะมัน
จากครัวผู้ไทย
มาจากครัวผู้ไทย
เป็นแม่ครัว
โถ่นี่ครัวผู้ไทยปะเตีย
จ้า
ครัวผู้ไทยลำผู้ไทยได้ป่ะสันเนี่ย
บ่
เอา
เอาเฮ็ดครัวเนี่ยบ่ได้ล้ำแม่
ลำปัวได้ป่ะลำปัว
ครัวเจ้าของเดียว ตายแล้วนี่
ปุ๊บปุ๊บไปก่อนครับสัน เออไข่ปลาป่ะนั่น อุ้ย ไว้กดกินบ่ได้ กดกินบ่เปลี่ยนอีหลี แต่ว่าเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อมาปลุกผมลงมาจากรถเนาะ
โอ้จักแล้ว
นอนจนว่าบ่าย 3เหือแต่เหือแต่เต็มเสื้ออยู่
พ่อลุกเลยแต่ที่แรกผมยังหา ที่บ่ได้อยู่เพีย
โอ้น่าคักนอนเดียวจะได้ว่าอัน คือเป็นแปลกๆเนาะตื่นขึ้นมา คือมีเปิดป่านนี้ว่าเบิ่งนาฬิกาบ่าย 3แล้ว
ดีตัวว่านอนได้อยู่ นี่ออกก็นอนเรียนนอนได้
มันเหงามันเมื่อยที่เหรอพ่อ
โอ้ยยังนอนได้ที่
โอ้ ตัวน้อยได้อะไรกิน โอ้ อ่ำ แล้วพอดีก่อนนอนไหมครับ พักผ่อนน้อยเฮี้ยง ครับพ่อคำมอสพ่อคุณเดชนะครับผม พ่อกินข้าวแล้วไป
กินแล้ว
พ่อกินข้าวแล้ว
กินแล้วครับมานอนเล่นเลย
โอ้ย นอนรถท่าเดียวแล้วเป็นปวดดักเป็นปวดดักยังไงบุ นอนท่าเดียว โอ้ เนี่ย เจอกันยังไม่ทักทายกันเลย2 วันแล้ว ทักทายกันยังไง สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้ายังไงสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายังไง สวัสดีจ้า เออสวัสดีจ้า เออธรรมดาละพ่อกันแม่ไม่ก็สิมีการเขินการอายกัน กันได้คุ้นชินกันแล้ว โอ้บ่สิได้ขี่บ้ากันบ่เฮา <laughs> ธรรมดา โอ้มันนี่เรียนอยู่ข้างน้ำนี่แปลผมห่มมาได้นี่ผมคิดว่านี่ จังได๋ต้องมีผ้าห่ม นี่บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีให้ จะพาสาวนางหล้ามานั่งเล่นอยู่ข้างป่า ป่ากับป่าแท้ๆ มีฮอดหนามบักเล็บแมว เบิ่งคนน้อยกินข้าวครับพี่น้อง เออ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่างเงี้ย บ๊ายบายอย่างเงี้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย อันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ เออ กำลังเป็นตาฮักพี่น้องเอ้ย จักหน่อย โอ้ ลมแฮงๆ มื้อนี้ พี่น้องสวัสดีครับ ลมแฮงคักมื้อนี้ หนาว เคยวาดฝันมีงานแต่งให้ลงตัว เคยวาดฝันมีงานแต่งให้ลงตัว บรรยากาศพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แปลกๆ โอ้ย อยู่เขตอำเภอรัตนบุรีว่าซั่นเนี่ยพี่น้อง เขตอำเภอรัตนบุรี อันนี้อำเภอศรีสุวรรณ โพธิ์ศรีสุวรรณ โพธิ์ศรีสุวรรณก็อยู่เขตติดรัตนบุรี ย้อนผู้เพิ่นว่ามันอันอยู่ข้างไอ้อันนั้นพี่น้อง อยู่ข้างไอ้อัน ข้างไอ้กะลัน บ้านกะลัน เพิ่นว่า ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ขอบคุณนะครับ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ที่ให้การติดตามการต้อนรับเนาะครับผม สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลอดปีเสมอมานะครับผม เอาพวกผู้ไทยกับเขาแล้วติ โอ้ เอาเลยครับ สาดเสิร์ชก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องห้องนงห้องน้ำอยู่หลังเวทีเพิ่นก็เตรียมให้จัดเตรียมให้อย่างดีครับ สำหรับศิลปินหมอลองหมอลำบุคลากรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในค่ำคืนนี้ครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเขตรอยต่อรัตนบุรีนะครับ อยู่ข้างน้ำนี่นะครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันมาให้นะครับผม กำลังใจกันเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
อยากได้ตัวนี้ ขอปล้นได้ไหม ขอตัวนี้ได้ไหม
โอ้ย ตัวอาจจะไปจุ่มได้
ขอนะ
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ อันเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ตัวนี้บ่ได้อีหลี มัน
เอาเบบี้ที่หัวโต
โอเค นี่ครับหม้องอยู่